สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ วันนี้อยู่ที่จังหวัดอ่างทองครับ เป็นงานบุญ ผ้าป่าครับ วัดแสงธรรมโพธิญาณครับ อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ พามาชมรถบรรทุกสายบุญนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันสุดท้ายนะครับ นี่ครับ รวมทำบุญนะครับ ถวายพวก อิฐหินปูนทรายประมาณนี้แหละครับ ก็จะมี หลักๆก็จะเป็นดินครับไปเดี๋ยวพาไปชมครับ รถสิบล้อหกล้อเทรลเลอร์นี่น่าจะมี สี่ร้อยนะสี่ร้อยคันน่าจะได้ครับ มาชมครับนี่ มากันเยอะครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะ งานใหญ่ครับ เดี๋ยวเราไปดู แมคโครกันเขาเอา เขาเทดิน ทีมงาน ทีมงานมีจันเหรอ โอ้ เอา จะตามไปดู รถหล่อรถหล่อคันนี้มาตั้งแต่เมื่อวานนะ มีจัน โอ้ หล่อครับหล่อ โอ้มาเยอะแล้วนะ บางระจัน น้ำดื่มฟรี วัยรุ่นบางระจันโอ้เขา สายบุญครับ โอ้ เอาลูกพี่ แหม โอ้ได้แบบนี้ไปนี่แจ๋วเลยครับลุยได้ทุกพื้นที่ โอ้โห รถบรรทุกเริ่มมากันเยอะแล้วครับ มากันหลายๆค่ายครับสวยๆกันทั้งนั้นเลย อุ้ย โอ้ขึ้นแบบสบายเลยครับ โอ้ โอ้ คันนาไม่ใช่เล็กๆนะ ดูครับ โอ้โห สบายเกิน นี่ครับ วัยรุ่นอัดฟางนะ วัยรุ่นฟางอัด บางระจัน โอ้สายบุญนะครับสายบุญ โอ้เริ่มมากันแล้วครับ โซนรถเทรลเลอร์พ่วง ดำนะโอ้อยู่นู่นครับอยู่ไกลๆนะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคัน
ดับเครื่องเลย โอ้ไปขึ้นรถกันเถอะ ได้เอาน้ำมาแช่ไว้เนาะแช่ไว้แล้วน้ำดื่มฟรีนะพี่กินที่น้ำได้นะครับ
ครับ ไป
พี่เอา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 พึ่งแช่ครับเดี๋ยวเอาข้างบนให้พี่
เดี๋ยวเราไปดูรถขุดกันหน่อย เดี๋ยวเราดูใกล้ๆก็ได้ครับ โอ้ มากันเยอะครับมากันเยอะ เยอะมาก โอ้ โอ้โหสวยจัด บอกเลย เอามาแล้วครับ โอ้ เจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี เป็นช่วงล่างยาว เอครับ เดินนิ่มนะ ไปแล้วครับ สายบุญครับสายบุญ อ่า มาก็สามารถ เทได้เลยนะเทดินได้เลย อ่า โห บั้นท้ายเขานี่ใหญ่มาก วัยรุ่นบางระจันครับ สิงห์บุรีโหมาสี่คันเลยนะเนี่ยสิงห์บุรีเนี่ย นี่ครับ โอ้เยอะครับเยอะ เยอะมาก อ๋อมาแล้ว คลิปนี้ให้ชมกันยาวๆเลยพี่น้อง มีทุกรุ่นทุกค่ายครับ โอ้ เราตามไปดูรถขุดกัน เราสู้แดดครับ อาจจะลง สักสองสามคลิปนะ ดูปลายท่อของเขา ปลายท่อเขาสวยมากเลยครับ จัดเต็มครับ โซนนี้จะเป็นทราย อ่ะเดี๋ยวผมลงให้หลายๆคลิปกันเลย ลงต่อๆเป็นช็อตเป็นช็อตไปเลย อ่ะฝากไปด้วยครับ สวัสดีครับ